ไปก่อนนะไปเจอกันด้านบน ว้าวคอปเตอร์แอบเสียวนิดนึง นี่บรรยากาศโอ้โหโคตรฟินเลยเดี๋ยวค่ะขึ้นมาด้านบนนะคะประมาณตึกห้าชั้นทุกคนความสูงนี่ก็จะเห็นสระน้ำแบบเต็มๆเลยตรงนี้เซลฟี่ได้สวยมากดูดิเรามาเป็นนกดีกว่า เราจะอยู่ในกรง มาแล้วค่ะทุกคนน้ำเนี่ยค่ะ ขนมจีนก็มาแล้วทุกคนนี่น่าทานมากดูสิ ว้าวๆเลย ค่ะน้ำยาข้นมากทุกคนดูสิ ว้าวข้นๆเลยส่วนอันนี้เป็นน้ำยาน้ำพริกนะคะสำหรับเด็กทานได้นะคะตัวนี้ไม่เผ็ดส้มตำภูตะลึงเนี่ยค่ะ เป็นส้มตำเขาก็แยกน้ำส้มตำมาแบบนี้นะคะแล้วก็ เส้นมะละกอก็จะเป็นเส้นทอดเมนูนี้ของคอปเตอร์นะคะ นี่ ให้เนื้อมาแบบเต็มๆเลย เจ้าฮาน อ๋อต้อนรับต้อนรับโอเค <laughs> แต่มันบอกว่ายินดีต้อนรับ จะกลับแล้วครับ
กลับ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  กลับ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 
จะกลับแล้วครับจะกลับแล้วครับ เดี๋ยวค่ะทุกคนเราเห็นป้ายแล้วนะคะภูตะลึงคาเฟ่เขาจะมีเขาจะมีโลโก้ของเขาเป็นสีส้มๆเนาะสังเกตอาคารของเขาจะเน้นเป็นสีส้มเลยอันนี้ รู้สึกว่าจะขับรถเข้าไปได้เลยมั้งเนี่ยนี่ถึงแล้วค่ะ ขับรถเข้าไปได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ว้าว ขับเข้าไปเขาก็เขียนป้ายบอกว่าทางเข้านะคะนี่ นี่ค่ะ ลานจอดรถบัสจะอยู่ด้านนอกนะคะ ขับเข้าไปเลยค่ะเขาเขียนว่าทางเข้าคาเฟ่ไป เรายังไม่เห็นรปภ.ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่เลยนะคะ อืมเขาเป็นแบบนี้วนเข้ามาด้านหลังนะคะ ขับเข้ามาด้านหลังนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวอยู่ก่อนหน้าเราแล้วล่ะค่ะ เขาก็จะมีลานจอดรถอยู่ด้านหลังนะคะสามารถขับเข้ามาเลยถ้าถ้านักท่องเที่ยวเยอะๆก็อาจจะต้องจอดรถด้านนอกเนาะเพราะว่าด้านในเต็มเนาะ เนี่ยค่ะ ขับเข้ามาลานจอดรถก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะหุยวิวเขาด้านข้างเลยทุกคน โอบล้อมไปด้วยเขานะคะ นี่ค่ะ ที่จอดรถก็ค่อนข้างกว้างเลยค่ะได้หลายคัน บริเวณจอดรถก็จะมีห้องน้ำให้เราด้วยไปเดี๋ยวเราลงไปดูกัน ค่ะทุกคนตอนนี้เจ๊ก็ถึงแล้วนะคะจอดรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ที่นี่ลานจอดรถค่อนข้างกว้างไปเราขึ้นไปดูวิวด้านบนกันค่ะ นี่เขาก็มีเครื่องบินด้วยเตอร์ดูดิเฮลิคอปเตอร์ ตรงที่เราขึ้นเป็นทางทางขึ้นด้านหลังจากลานจอดรถเนาะ ซูโม่ เห็นข้างหลังแวบๆ นี่เขามีซูโม่รออยู่ข้างหน้าต้อนรับเรา เนี่ยค่ะ ใช่ไหม ใช่ซูโม่ไหม ทำไมจมูกโด่งจังอะ
ทำดัง
<laughs> ไฮไลท์ของที่นี่คือน้องห่านนะคะก็จะเดินอยู่รอบสวนเลยค่ะทุกคนสามารถมาถ่ายรูปกับน้องห่านได้นะคะพนักงานต้อนรับของภูตะลึงคาเฟ่เลยค่ะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยดูสิ ใครที่มาที่นี่ก็ต้องเจอน้องห่านเป็นอันดับแรกนะคะก่อนที่จะขึ้นไปที่คาเฟ่ คาเฟ่ที่นี่อยู่มุมสูงนะคะเดินขึ้นมา เนี่ยค่ะ เรียกได้ว่าภูเขาล้อมรอบเลยเนาะ ดูสิ แต่เรามาตอนนี้เกือบจะเที่ยงแล้วทุกคนแดดแอบแรงนิดนึงถ้ามาช่วงเช้าๆกับเย็นๆอากาศจะดีมากๆเลย ว้าวว้าวว้าว ตัวอาคารของคาเฟ่ก็ใหญ่เหมือนกันเนาะแล้วก็มีลานข้างหน้าให้เราได้ถ่ายรูปเซลฟี่ อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะคะ โอบล้อมด้วยภูเขา รอบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะ นี่ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือ ด้านบนก็จะเป็นเขาใหญ่เนาะ เนี่ยค่ะบรรยากาศรอบๆเนาะด้านล่างเขาก็จะมีสระน้ำ มีน้ำตกเทียมด้วย อุ้ยมุมนี้สวยอะ่ะ ไปค่ะเจ๊จะพาไปดูจุดชมวิวด้านบนเขาบอกว่าด้านบนถ่ายรูปแล้วชิคมากเลยเอ๊ะมีประตูเปิดปิดด้วยไปก่อนนะไปเจอกันด้านบน ว้าวคอปเตอร์แอบเสียวนิดนึง คอปเตอร์กล้าเดินไหม ฮะเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ค่ะทุกคน ใครกลัวความสูงแอบเสียวนิดนึงดูสิ นี่บรรยากาศโอ้โหโคตรฟินเลย บรรยากาศดีมากๆทุกคนถ้าใครที่มาเช้าๆเนาะสักประมาณเก้าโมง ก็จะอากาศเย็นสบายมากๆเนี่ยค่ะขึ้นมาด้านบนนะคะประมาณตึกห้าชั้นทุกคนความสูงนี่ก็จะเห็นสระน้ำแบบเต็มๆเลย ว้าว วิวสระน้ำสวยมากน้องห่านก็จะลอยคออยู่ในสระนะคะ ดูสิ เต็มเลย สวยค่ะ วิวดีมากๆ ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านน้องห่านนะคะ นี่ ที่นี่เขามีลานกางเต็นท์ด้วย แล้วก็มีบ้านพักด้วยสำหรับใครที่อยากจะมาพักที่นี่ก็ติดต่อเข้ามาพักได้นะคะ ว้าวว้าว ดูดิ นี่เกือบจะสูงสุดแล้วค่ะ นี่ทุกคนตอนนี้นักท่องเที่ยวกำลังเริ่มเดินทางมาถึงนะคะตอนเรามาเราแอบน้อยนิดนึงว่าว้ายไม่มีคนเลยแต่พอเรามาถึงได้สักพักหนึ่งดูสิตามเรามาเป็นคันรถบัสเลย เต็มเลยค่ะทุกคนนักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วนะคะเจี๊ยบแนะนำให้เอาร่มมาด้วยถ้าใครมาถึงตอนเที่ยงเหมือนเจี๊ยบนะติดร่มติดหมวกมาด้วยนะคะแอบร้อนนิดนึงแต่บรรยากาศดีค่ะตรงนี้เซลฟี่ได้สวยมากดูดิเรามาเป็นนกดีกว่า เราจะอยู่ในกรง ขอ วันนี้ไม่ขอเป็นลูกเจี๊ยบนะคะจะขอเป็นนกตัวหนึ่งเป็นนกอะไรดี <laughs> เฮ้ย <laughs> ทุกคนขึ้นมาแล้วคือวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยสวยมากๆก็คือบรรยากาศดีมากๆค่ะ นี่เห็นเขาล้อมรอบเราเลย ค่ะทุกคนหลังจากที่เราขึ้นไปชมวิวด้านบนนะเราก็ขอไปตากแอร์เย็นๆในคาเฟ่หน่อยค่ะ ไป เข้ามาคนเยอะมาก นี่ ออเดอร์ที่โต๊ะนะคะเดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะก่อนค่ะแล้วมีพนักงานไปรับออเดอร์ที่โต๊ะค่ะ ว้าวแอบดูนิดนึง น่าทานมากทุกคน เนี่ยค่ะ ที่นี่เขามีอาหารด้วยนะคะไปอย่านั่งนั่งโต๊ะก่อนนะ เขาจะกินอะไร
ทานอาหารหรือว่าเครื่องดื่มคะ
เมนูแนะนำของที่นี่อะไรคะ
เมนูแนะนำเป็นอาหารหรือว่ากาแฟค่ะเดี๋ยวหนูแนะนำถ้าเป็นกาแฟหนูแนะนำก่อนนะคะจะเป็นอเมริกาโน่ช่อดอกมะพร้าวนะคะกับอเมริกาโน่น้ำอ้อยค่ะอันนี้คือจะไม่ใส่ไซรัปเลยค่ะจะมีความหอมหวานของน้ำอ้อยหรือว่าน้ำช่อดอกมะพร้าวนะคะ
เป็นอาหารค่ะ อ่ะ ค่ะ
เป็นเมนูอาหารถ้าเป็นเมนูอาหารหนูแนะนำเป็น เนี่ยค่ะพี่ก็จะมีขนมจีนน้ำยากะทินะคะแล้วก็มีส้มตำภูตะลึงค่ะอันนี้จะเหมือนส้มตำไทยแค่แค่เอามะละกอมาทอดส้มตำทอดค่ะพี่
อ๋อ อ๋อส้มตำทอด
หลักๆก็คือขนมจีนน้ำยากะทิกับขนมจีนน้ำพริกค่ะ
อ๋อถ้างั้นเดี๋ยวเรา
แล้วก็จะมีข้าวคลุกกะปิสปาเกตตี้ขี้เมาทะเลกับผัดไทยกุ้งสดค่ะ
เดี๋ยวเรากินเมนูแนะนำของที่นี่เลยนะคะ อ่า
ดูก่อนนะคะ
เราเราแอบเห็นเมนูเนาะราคาเบามากทุกคนแอบกระซิบว่าเบามากเนี่ยค่ะ จะจะสั่งส้มตำภูตะลึงนะคะใครมามาที่นี่ก็ต้องทานเมนูนี้นะคะแล้วก็ขนมจีนของคอปเตอร์เอาอะไรน้ำพริก น้ำพริกหนึ่งแล้วก็น้ำยากะทิหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
แล้วก็ส้มตำหนึ่งค่ะ
ภูตะลึงหนึ่งกะทิหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ เนี่ยอย่างละหนึ่งอะค่ะ
ใช่
ค่ะ แล้วก็น้ำ เอาอะไรแม่เพิ่งกินกาแฟมา เอาที่เมนูที่น้องแนะนำเมื่อกี้ก็ได้เนาะ เมื่อกี้อะไรนะคะ
หรือว่าเป็นเมนูสมูทตี้ค่ะช่วงนี้จะเป็นมะยงชิดนะคะมะยงชิดปั่นหรือว่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้บลูเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่
อ๋อ อเมริกาโน่ เออเอามะยงชิดปั่นดีกว่า
ได้ค่ะมะยมปั่น
แล้วก็แตงโมปั่นให้คอปเตอร์เออหรือจะเอาสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ชีสเค้กก็อร่อยนะ
สตรอเบอรี่ชีสเค้กดีกว่ามั้ง
มีวิปครีมให้ด้วย
เนาะ อ่าสตรอเบอรี่ชีสเค้กหนึ่งแล้วก็
เอาสตรอเบอรี่ชีสเค้กนะคะ
แล้วก็มะยงชิดหนึ่ง
ได้ค่ะ
ค่ะ ที่นี่เปิดทุกวันไหมคะ
เอาแค่นี้ก่อนนะ ที่นี่เปิดทุกวันค่ะนานๆทีจะได้หยุด
ตั้งแต่ ตั้งแต่กี่โมงถึง
ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
อ๋อเปิดถึงหนึ่งทุ่มเลยค่ะทุกคน
แต่ในครัวปิดประมาณหกโมงครึ่งนะคะถ้าจะมาทานอาหารตอนเย็นโทรมาก่อนได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อค่ะโอเคค่ะ
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทุกคนที่นี่คือเปิดตั้งแต่เช้าแล้วก็ปิด ทุ่มหนึ่งแต่ว่าเรามาทานอาหารเย็นก็สักห้าโมงหกโมงโทรมาสั่งอาหารได้นะคะบรรยากาศตอนเย็นๆถ้าจะดีนะคะที่นี่แต่ด้านในก็คือมีโต๊ะรองรับแขกได้ กว้างพอสมควรค่ะ บรรยากาศ ตอนแรกเราแอบบอกว่าเงียบที่ไหนได้คนเต็มเลยทุกคน หลั่งไหลเข้ามาเต็มเลยข้างในก็คือ จุดขายของที่นี่คือวิวด้านนอกนะคะก็คือเขาล้อมรอบและที่นี่ก็อาหารค่อนข้างราคาเป็นกันเองเป็นมิตรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอาหารว่าจะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า เดี๋ยวรออาหารมานะคะ สำหรับเมนูที่นี่นะคะมีหลากหลายมากเลยมีทั้งเครื่องดื่มเนี่ยค่ะประเภทเครื่องดื่มนะคะแอบเห็นราคาค่ะ ราคาเบามากทุกคนนี่เห็นไหมแต่ละเมนูสุดๆไปเลยค่ะตามฤดูกาลนะคะอย่างวันนี้มาถึงนครนายกก็ต้องทานเอ่อ ปั่นมะยงชิดเนาะ นี่ค่ะ มะยงชิดปั่นแล้วก็เป็นเมนูอาหารนะคะมีทั่วไปมีสเต็กมีข้าวมีมีหลายอย่างเลยค่ะเป็นร้านอาหารมีหลากหลายเมนูนี่สเต็กก็มีนะคะเฮ้ยพิซซ่าก็มี เนี่ยค่ะส้มตำนะคะที่นี่ ราคาไม่แรงค่ะราคาเป็นมิตรมาก เนี่ยค่ะมีหลากหลายมากสำหรับอาหารนะคะเดี๋ยวจะมาเปิดเมนูเครื่องดื่มให้ทุกคนได้ดูนะคะนี่ เมนูเครื่องดื่ม เน้นๆเนี่ยค่ะ โอเคอย่ารอดูหน้าตาอาหารละกันค่ะ มาแล้วค่ะทุกคนน้ำเนี่ยค่ะ ขนมจีนก็มาแล้วทุกคนนี่น่าทานมากดูสิ ว้าวๆเลย
จีนน้ำยากะทินะคะ
ค่ะ
พริกทอดหมดแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวค่ะ อันนี้คือขนมจีนน้ำยากะทินะคะ ทุกคนให้มาแบบนี้เลยค่ะ น้ำยาแบบจุกๆเลยค่ะ น้ำยาข้นมากทุกคนดูสิ ว้าวข้นๆเลยส่วนอันนี้เป็นน้ำยาน้ำพริกนะคะสำหรับเด็กทานได้นะคะ ตัวนี้ไม่เผ็ดนี่ น้ำยาน้ำพริกก็จะเป็นหวานๆค่ะ หวานๆเปรี้ยวๆ แล้วก็ให้ผักสมุนไพรแบบว่าเยอะมากๆเลยค่ะ อันนี้เมนูนี้ของคอปเตอร์นะคะ แตงโมปั่นค่ะ เห็นท็อปปิ้งแล้วน่าทานมากดูสิ เอ้ยสตรอเบอรี่ปั่นแม่พูดผิด อันนี้มะยงชิดทุกคนมาถึงที่ นครนายกเนาะก็ต้องทานมะยงชิดปั่น นี่เขาให้เนื้อมะยงชิดมาด้วยทุกคน นี่นี่นี่ให้เนื้อ
เคาน์เตอร์มียงชิด
นี่ ให้เนื้อมาแบบเต็มๆเลย อืมหอมยังไม่ทานค่ะทุกคนเดี๋ยวจะรอทานหลังทานข้าวเนาะ อ่ะคอปเตอร์ชิมเลยของคอปเตอร์ชิมได้ ว้าวมากอ่ะสตรอเบอรี่ชีสเค้กค่ะสตรอเบอรี่ชีสเค้กเมนูนี้คือเด็กๆมาแล้วไม่ควรพลาดนะคะโอ้โห อุ้ยเป็นไงครับ ฟินเวอร์ใช่ไหมคะ <laughs> เฮ้ยแม่อดใจไม่ไหวแล้วแม่ขอกินหน่อยนะ โอเคเนาะ อือทุกคนหอมแล้วละมุนมาก หอมมากเลย มะยงชิดปั่น ค่ะทุกคนรออาหารไม่นานนะคะนั่งรอประมาณสิบนาทีอาหารก็มาครบหมดแล้วนะคะวันนี้เจี๊ยบสั่งมาสามอย่างเนาะเพราะว่ามากันสามคนจะทานหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ นี่เมนูแนะนำของร้านเลยส้มตำภูตะลึงเนี่ยค่ะ เป็นส้มตำเขาก็แยกน้ำส้มตำมาแบบนี้นะคะแล้วก็ เส้นมะละกอก็จะเป็นเส้นทอดคล้ายๆกับ
เออชิมดิ เหมือนเฟรนช์ฟรายไหม
คล้ายๆกับส้มตำทอดนั่นเองค่ะแต่เขามีชื่อว่าส้มตำภูตะลึงนะคะ
เป็นไง
หุยกรอบอะ เออ
ส้มตำเลย
กรอบมากทุกคนเดี๋ยวเจี๊ยบชิมดีกว่า นี่เขาก็แยกแยกเป็นแยกน้ำมาเนาะ อื เส้นกรอบมาก อืมขออนุญาตใช้มือแล้วกันเพราะว่ามันเป็นก้อน นี่ ทุกคนกรอบกรอบเลยได้ยินเสียงไหมแล้วเขาก็จะมีน้ำยำให้มาแบบนี้ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราเล่นกุ้งเลยดีกว่า แบบว่าคำโตๆอ่าเฮ้ยมันคำใหญ่เกินอ่ะ อือหือ กลมกล่อมมากทุกคนก็คือรสชาติพอดีพอดีเหมือนตำไทยอะค่ะ ไม่เผ็ดมากนะคะอร่อยมากค่ะตัวนี้ แนะนำนะคะ เป็นเมนูแนะนำของที่นี่เลย เดี๋ยวจะขอชิมอันนั้นให้ทุกคนได้ได้ดูก่อนว่ามันรสชาติเป็นยังไงขนมจีน นี่ค่ะ ขนมจีนน้ำพริกเนาะ อืม นี่ดูเส้นเขาจะมาเป็นหัวหัวแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขอเส้นมายกจับมาเลยดีกว่า นี่อยากขอชิมน้ำยานะคะน้ำยาที่นี่ข้นมากๆทุกคนดูสิตักขึ้นมาเป็นก้อนแบบนี้เลยค่ะ ข้นมากเป็นน้ำยากะทินะคะ ว้าว ส่วนเด็กๆทานได้นะคะโอ้โหคอปเตอร์กินน้ำยาน้ำพริก กินน้ำพริกนะคะอร่อยไม่เผ็ดไม่ได้ใส่พริก เหมาะสำหรับเด็กค่ะ ทุกคนเราหลั่นล้ามากเลยอยู่กับคาเฟ่ภูตะลึงใช้เวลาอยู่เกือบสองชั่วโมงแล้วค่ะแล้วเราจะไปแคมป์กันกี่โมงนะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เจ๊ยบก็ทานอิ่มแล้วนะคะสำหรับสามคน อิ่มแบบจุกเลยค่ะแล้วก็ราคาหลักร้อยนะคะ บอกเลยว่าราคาเบามากเป็นมิตรมากเดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปกางเต็นท์ไหวไหมเพราะเรากินจุกมากๆค่ะไปค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านนอกกัน อุ้ยโทษค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะคะ อุ้ยแตงโมน่าทาน คอปเตอร์น้ำแตงโมน่ากินมาก ค่ะ นี่ ค่ะทุกคนบรรยากาศด้านนอกก็ยัง งดงามเหมือนเดิมนะคะไปเดี๋ยวเรา เราจะให้ดูบรรยากาศด้านนอกอีกนิดนึงแดดตอนนี้เป็นใจนะคะแดดบด อิ่มแล้วเราจะมีแรงไปกางเต็นท์ไหมเนี่ยหรือว่าจะหลับ อ่ะทำไมคุยกับเตอร์ไม่รู้เรื่องอ่ะ ทีเมื่อกี้มันยังคุยกับคนนั้นเลย เจ้าฮาน อ๋อต้อนรับต้อนรับโอเค <laughs> แต่มันบอกว่ายินดีต้อนรับ จะกลับแล้วครับ
กลับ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  กลับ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 
จะกลับแล้วครับจะกลับแล้วครับ อ๋อจะเล่นงานเขาแล้ว กลับก่อนนะกลับก่อนนะบ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบาย โอเครู้กัน ไปค่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่เจ๊ยบทานอาหารเสร็จแล้วนะคะก็รู้สึกว่าอิ่มเต็มที่เลยค่ะก็เลยพาทุกคนแวะมาเดินเล่นเดินย่อยนะคะจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่มาถ่ายรูปได้หรือว่ามาเดินเล่นสวนหย่อมชิลๆหรือว่าจะมานั่งพักผ่อนได้นะคะตรงนี้ซึ่งที่นี่เขาไม่มีค่าเข้านะคะก็คือเข้ามาชมวิวแล้วก็ทานอาหารได้ นี่ค่ะ เขาก็จะมีศาลากลางน้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปดูกันดีกว่าว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง ว้าวว้าว มีน้ำตก เนี่ยค่ะภูตะลึงคาเฟ่น้ำตกเล็กๆมินิมินิค่ะ สวยงามเลยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะสำหรับสายเซลฟี่ไม่ควรพลาดนะ นี่ เขาก็จะมีจุดให้เราได้เดินเล่นได้ถ่ายรูปเนาะ บรรยากาศดีทีเดียวเลยค่ะถ้าช่วงเย็นๆเนาะจะแนะนำแล้วแบบฝนตกใหม่ๆแล้วก็บรรยากาศหมอกฟุ้งๆหอยฟินน่าดูเลยแค่คิดก็ฟินแล้วทุกคน นี่ เนี่ยค่ะทุกคนบรรยากาศกลางน้ำนะ นี่เดี๋ยวเรามาศาลากลางน้ำกันดีกว่า เราก็จะเห็นน้องห่านต้อนรับเราอยู่ทุกจุดของภูตะลึงคาเฟ่เลยนะคะไฮไลท์ของที่นี่หรือเขาเรียกว่าอะไรนะน้องห่านเป็นเป็น มัดคอต <laughs> นี่ศาลาริมน้ำก็โอเคนะทุกคน เย็นค่ะเขามุงด้วยใบจากค่ะพอเข้ามาในศาลารู้สึกว่าเย็นเลยเนาะ นี่ค่ะ ก็จะมองเห็นวิวอาคารของคาเฟ่ที่เราไปนั่งทานเมื่อกี้แบบเต็มๆซึ่ง background เป็นภูเขานะคะสวยมากๆทุกคน นี่ไฮไลท์ของเขากรงนกสีขาวกรงนั้นใครเข้าไปอยู่ก็จะเป็นนกตัวหนึ่งตัวเล็กๆค่ะ บรรยากาศดีทุกคนนี่ไม่อยากคิดเลยนะถ้ามาฤดูหนาวเนาะแล้วหมอกฟุ้งขึ้นเต็มภูเขาเนาะจะฟินขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวเราต้องย้อนกลับมาฤดูหนาวเวลาที่หลังจากฝนตกก็จะมีหมอกฟุ้งๆเลยวันนี้เราไม่ได้เจอนะคะทุกคน เพราะเรามาฤดูร้อนแต่ก็อากาศไม่ได้ร้อนอย่างที่คิดเท่าไหร่แดดแรงนิดนึงแต่มีลมนะคะ ไปหลังจากนี้เจ๊ยบก็ จะพาทุกคนไปกางเต็นท์ บ๊ายบาย ค่ะทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะคะอิ่มอร่อยแล้วก็ฟินมากเหมาะกับการถ่ายรูปเจ๊ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะหากชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้กับช่อง Luckjeab pha theiyw ด้วยนะคะบ๊ายบาย เจอกันที่ลานกางเต็นท์เลยค่ะ